สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผมเป็นตัวแทนจากทีมงาน Attack All Around โดยวันนี้จะมีเรื่องสำคัญที่อยากจะมาบอกให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ อย่างที่คุณผู้ชมได้เห็น หรือได้อ่านจากชื่อคลิปของเราไป สิ่งที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือ พวกเราจะเลิกทำคลิปลงช่อง Edwin นี้แล้วนะครับ เนื่องจากมีเหตุผลบางอย่าง ที่พวกเราต้องเลิกทำแล้วจริงๆ สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างนั่นก็คือ อยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องนี้ และรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Attack All Around เทนระยำ First Long Time และรายการอื่นๆ ที่คอยสร้างเสียงหัวเราะ ความสนุกให้กับท่านผู้ชม ขอบคุณที่คอย support พวกเรามาโดยตลอด แต่อย่างว่าล่ะครับ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา สุดท้ายนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่อยากพูดสักเท่าไหร่ แต่ว่าคงต้องลากันแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ สวัสดีครับ
ไอพวกทีมงาน มึงจะลากันไปไหนเนี่ย
ลาไปนี่ ช่องใหม่ของพวกเรา
Attack All Around
Official เตรียมพบกับความสนุก ความมัน ความฮาของพวกเรากันต่อได้เลย
อยากได้ชุดโกโกวาที่หนูอยากใส่ชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
กดติดตามและกดกระดิ่งรอไว้เลย แล้วมาดูความฮาของพวกเรากัน แต่ช่อง Edwin ยังมีคลิปสนุกๆ จากพี่แบงค์อยู่อีกนะ ติดตามความสนุกได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยยาฮู